โอ้ ยหมอตาล เสียตูดเลยครับ เบียดหน่อยตอนนี้ พี่ดิดแกขี่หลังเสือแล้ว เจอหินด้วย แข็งอยู่ นั่นเจอหินแล้ว ขี่หลังเสือครับ ถอยจะหน่อย พอ เหยียบบนหินพอดี มะเขือ เป็นรถที่เอ้ยเบรกไว้เบรกไว้ เป็นรถที่วิ่งอยู่ หน้างานนี้นานที่สุด คันนี้ และไม่เป็นอะไร เปลี่ยนแต่คลัตช์ครับ คลัตช์นี่อาการน่าจะมาจากที่อื่นแล้วล่ะมันดังมานานแล้ว เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ แล้วก็ แค่นั้นนะครับทำเอ โอ้ขี่หลังเสือแบบนี้ประหยัดน้ำมันเลยได้นี่ ไฟพริบดีมากเลยครับจานดิด ผมดูวิชาเกแล้วสุดยอดเกกล้า ผู้มากประสบการณ์ ฟัดเวียงกับอาจารย์ชูได้เลยได้เนี่ย เอ้ย เย็บเออเย็บ เออ แนบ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  นี่นี่ นี่ นี่นิ่งนิ่งนิ่ง ปั๊บ ผู้เกกล้าวิชา โอ้เจอหินครับ นี่ 10 ล้ออยู่ฝั่งโน้นครับ แยกกันเลย เจมรับหน้าที่ตักใส่10 ล้อ เอ๊ะ ยางก้าวนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวพามาอัปเดต ว่าระดับได้หรือยังครับตรงนี้ เมื่อวานในช่าง survey มาให้ระดับให้หมดแล้ว นี่ครับระดับนี่ครับ โอ้พอดีเป๊ะเลยนะ นี่ ระดับไม้นะครับ สูงกว่าพื้นดินนั้นประมาณ5 เซน อันนี้คือได้ระดับแล้วครับก็ เนี่ยระดับน้ำเนี่ยคือใช่ของเขาเลย เท่าที่ดูแล้วน่าจะอยู่ที่ระดับน้ำนี่เลยครับ นี่ น่าจะระดับน้ำนี่แหละเป๊ะเลยลงกับน้ำนิดหน่อย ตอนนี้แดดร้อนครับเหมือนฝนจะมาครับ มาดูฝั่งนี้กันหน่อยครับ ฝั่งนี้เจอหินเยอะ โอ้ ปาดหินไหม โอ้ อ้าวไอ้ตรงนั้นทำไมมัน ไว้เป็นเนินแบบนั้นนะ เออนี่ได้เลยระดับนี้เลยครับ แจ๋ว โอ้ ดูหินว่ะสุดยอดเลย หินเยอะมากเลยครับ แผ่นพีเจอหินแบบนี้ผมบอกมีขาดแน่นอน โอ้ ขาดปะ เจอหินน่ะ แผ่นเจอหินมีขาดปะ ฮะ ได้แล้ว วะ ธรรมดาเนาะหินมันเยอะไง เออแบบนี้แหละแจ๋ว โอ้ตรงนี้หินเยอะเถอะ ไม่ใช่จะต้องลงไปกวาดวะนี่ ฮึบ โอ้ ขับดีอยู่ครับสายนี้ครับ แต่ว่า เสียอย่างเดียว ถ่วงตูดมาไม่สมดุลเท่าไหร่ ทุกอย่างโอเคอยู่ โอ้ เบาเจมเบา โห ตรงนี้มหากาพย์หินเลยครับแถวนี้หินเยอะมาก โอ้ โอ้ อู้ อู้ หินใหญ่หินใหญ่ ฮึบ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่เทก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม